ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง watGamer นะครับ วันนี้มีอีเวนต์เข้ามาใหม่นี่ทุกคนตำนานยุนลังครับ นี่เดี๋ยววัดพาไปดูนะ นี่ตำนานยุนลังนะครับ ทุกคน ก็มีแบบตำนานยุนลังแล้วก็ยุนลังปกตินะครับ ซึ่ง นะยุนลังมันก็ต้องเป็นตำนานดิทุกคนนะ วิธีการตามหานะครับ รูปทิวทัศน์1นะครับรูปทัศน์ A นะ แล้วก็2 3 4นะครับ ตามนี้เลยนะ เก็บอย่างละ2ใบนะครับ เพื่อแลกเป็น S เสือนะครับ ถ้าเราจะเอายุนลังนะครับ เราต้องใช้ S เสือ5ใบนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะเอาตำนานยุนลัง เราต้อง อันนี้คือเงาของยุนลัง เงายุนลังนี่หายังไงครับนี่ เฮ้ยทุกคนงงเหมือนกันนะ หายังไงครับเงาต้องเติมเหรอ ต้องมีเติมเหรอครับมาเรามาดูกันนะครับมาในแพ็กเกจนะครับ มีเติมหรือเปล่าตอนนี้ร้านค้ายังไม่มาเลยนะวัดอัดเร็วมากนะครับเติมในแพ็คมีในแพ็ค200นะครับวัดยังสงสัยอยู่แล้วก็มาพร้อมกับลูกเต๋าใหม่ครับทุกคน ลูกเต๋าน้ำค้างครับก็ถ้าใครจะทำอีเวนต์นี้นะครับแนะนำให้ไปซื้อลูกเต๋าก่อนเลย นะครับเพราะว่าลูกเต๋ามันจะได้ซองการ์ดฟรีนะ เดี๋ยวว่าไปอัพลูกเกดลูกเต๋าให้ดูนะครับ เพิ่มเสียงกันนะครับเพิ่มเสียงให้ดังเลยนะครับทุกคน ไปครับ อัพรัวๆอัพรัวๆครับ อัพรัวๆมาครับทุกคน เรียบร้อยพอเราอัพเสร็จปุ๊บเราก็จะได้การ์ดนะครับทุกคน เราไปดูก่อนนะว่าการ์ดเรานี่ครับมาละซองลุ้นนะครับว่าอะไรจะออกมาจังหวะนี้ หนึ่งนะครับหนึ่งนี้ออกยากปะคือถ้าเป็นปกติหนึ่งจะออกยากแต่นี่มันเป็น A บวกนะครับปกติมันต้องเป็น A เนาะ A ธรรมดาจะออกยากนะครับเดี๋ยวว่าจะพาไปดู อัตราการสุ่มก่อนนะครับอัตราการสุ่มมาหรือยังนะ มาแล้วครับทุกคนอัตราการสุ่มนะครับแพ็ค คูณ1ถึงคูณ5นะครับอัตราการสุ่มนะครับสุ่มอะไรยากสุดA บวก3นะครับ 1.220 นะครับยากสุดนะ ส่วนที่เหลือก็เป็น 5% 3% นะครับแล้วก็ A ธรรมดาทิวทัศน์นะครับ 2.697297% นะครับก็คือมี A บวก3กับ A 1ที่ยากเหมือนปกติเลยนะ แล้วก็มีการรวมด้วยนะครับนี่ครับมีการรวมด้วยนะ มีรวมได้ A บวกนะครับ1ถึง3นะครับ ไม่มี A รวมได้ A ธรรมดานะไม่มีนะ ก็นี้เป็นรวมเอาไว้นี่นะครับเอา A บวกมารวมกับ A บวกเพื่อมาสุ่ม พวกการ์ดข้างล่างนี้นะครับ มียุนลังด้วยนะ 0.01% นะครับ 0.010% นะครับโอ้โหน้อยมากนะครับ <laughs> โอเคก็สำหรับใครที่ปิด จี้ไอ้นี่มานะครับจี้ดาวกระจายมาก็เห็นว่ามาคอมโบกับยุนลังเนาะ เราก็จะสุ่มให้ดูก่อนสัก200นะ โหสุ่มน้อยเกิน อะไรเนี่ย โอ้ตอนมา A บวกเรามา A ธรรมดาเรามาแล้วครับ1ชิ้นนะ A ธรรมดาต้องหา A ธรรมดานะครับทุกคน A ธรรมดากับ A บวก3นะครับ เราสุ่มไปนะเราเริ่มต้นที่เพชรเท่าไหร่อ่ะนวัดขึ้นให้ดูใหม่นะครับคิดไม่ทันนะ เริ่มที่เพชรเท่าไหร่นะขอแคปตรงนี้ก่อน ไปครับทุกคน มาเร็วไว้ก็ทำให้เร็วเลยนะอีเวนต์ยุนรังมันมาจริงว่ะทุกคนA บวก A A เอ้าเฮ้ยไม่ใช่ A บวกเราต้องหา A ธรรมดาทุกคนเราไม่ได้หา A บวก เอ้ย A ธรรมดาไม่ออกเลยนะสุ่มไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย เหมือนจะ 2,000 แล้วนะ ใช่ไหมทุกคนมันจะ 2,000 ละ เหมือนเราจะเริ่มที่ 16,000 ป่ะครับ ตอนเราสุ่มนะ 16,000 กว่าๆด้วย โห A บวก3มาแล้วนะครับมา A บวก3วัดได้แล้วนะ ใช่ไหมมาดูกันนะครับ A บวก3วัดได้มาแล้ว A บวก3ไม่ยากนะได้มา2ใบแล้ว คือเราต้องหา A บวก3เนี่ย2ใบนะครับในการจะแลกเป็นยุนลังนะ ส่วนไอ้ตำนานยุนลังเนี่ย วัดยังไม่แน่ใจนะครับว่าไอ้ตำนาน S เนี่ยมันหาจากไหนนะยังไม่ขึ้นบอกเลยทุกคนตำนานยุนลัง คืออะไร คือเงาของยุนลังคืออะไรครับทุกคน มันต้องทำยังไงอ่ะ อันนี้สุ่มไป 2,000 นะครับยังไม่ได้นะยังไม่ได้ S สักใบนะครับทุกคน เสือมาหน่อยเสือปึ๊บ เสือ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 ทุกคนเสือเกิน A บวกได้โคตรเกลื่อนเลย โอ้โห ทุกคนมันจะเกลือไปเปล่าวะ โอ้โห มีเท่าไหร่ยังจะพอทุกคนเกินA บวกมานะครับ A บวก1นะต้องลุ้น A บวกธรรมดา A บวกธรรมดามาแล้วครับไป ตอนนี้เราน่าจะได้2ใบแล้วนะทุกคน ดูกัน ตอนนี้ เราได้2ใบนะครับกับเพชรที่เราเสียไปประมาณ 3,000 นะ ประมาณ 3,000 นิดๆเราได้2ใบคุ้มไหมอ่ะ 3,000 กับ S 1ใบเราต้องหา5ใบไม่ค่อยคุ้มนะเราขอลองเปลี่ยนประเทศสักครู่นะครับทุกคน
A few moments later.
มาครับทุกคนเรามาสุ่มกันต่อตอนนี้เราอยู่ในประเทศอินโดนะครับอย่าลืมนะครับเปิดแพ็คอย่างนี้แล้วเราจะได้ฟรีอ้าว A ธรรมดามาแล้วครับโอเค กล่องแรก A ธรรมดาก็มาเลยนะสำหรับอินโดนะครับ คือยากสุดก็น่าจะเป็น A ธรรมดาครับ A บวก3ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะว่าได้เกินมาด้วย ต้องหา A บวก3 2นะครับปึ๊บ A เราต้องหา A ธรรมดาเยอะๆเลย A ธรรมดาต้องใช้ อย่างละ2นะครับต้องใช้ทั้งหมด10ใบเนาะถ้าเราต้องหา5ใบปึ๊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 บ เฮ้ยไม่ออกอีกแล้วทุกคน ปึ๊บ เฮ้ยสุ่มแบบรัวๆนะตอนนี้เราน่าจะหมดมาเกือบ 5,000 แล้วนะทุกคนตอนนี้ โอ้โหยังไม่มานะทุกคน อีเวนต์นี้นะครับถ้าสำหรับอีเวนต์การ์ดนะใครคิดจะตามหาจริงวัดแนะนำให้เหลือเพชรดองๆไว้สัก10,000นะ 10,000ขึ้นไปกำลังดีโอ้ยได้ A บวก1มา2ใบอ่ะทุกคน เราต้องหา A ธรรมดาโอ้เท่าไหร่วะ เอาอินโดจะออกมาแค่ใบเดียวเหรอถามจริง อะไร A บวก1อีกแล้วทุกคน A ธรรมดามานะครับ A ธรรมดามา1ใบนะ เราสุ่มอีกสักครั้งนึงเดี๋ยวเราไปเปิดของดองกันนะอ้าว A ธรรมดามาอีก1ใบครับทุกคนเอาว่ามาติดนะมาติดนะครับมาติดนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคครับเราไปเปิดไอ้นี่กันนะครับซองที่เราได้นะทุกการเปิดนะครับทุกการเปิดแพ็ค5ซองมันจะแถมมา1ซองนะครับทุกคนอย่าลืมมาเปิดกันนะ อย่าลืมเลยนะครับไม่งั้นน่ะมันจะเสียเพชรเยอะนะครับวัดก็ลืมมาหลายครั้งแล้วเนาะ ก็ขอโทษที่ของมันเยอะด้วยนะ <laughs> ของมันจะเยอะเลยนะทุกคนนะผมไม่ได้มาเข้ามารับไป มาหน่อยเอ้ย A อยู่แต่เป็น A บวก เอา1นะครับลุ้น1อย่างเดียวเลยลุ้น1อุ้ยทุกคน1 1 1 1 1 1โอ้โหมันไม่ใช่1ดิ1 1 1แหละมัน1 1แหละแต่เอา1ตัวเดียว1ตัวเดียวทุกคน1ตัวเดียว1ตัวเดียวปุ๊บมาครับทุกคนแพ็คฟรีก็มา1ได้นะครับอุ้ยมัน1เอาไอ้เชียมา A บวก <laughs> ทุกคนเมื่อกี้มัน A บวก เอาไหวน้อยแล้วก็ได้1มาตัวหนึ่งนะครับจากอันนี้นะ โอเคเอามาอีกเอามาอีกทุกคนเอามาอีกขออีก ขอปิดน้อยๆขอปิดน้อยๆ โหถ้าปิดแล้ว 6,000 นี่แบบชื่นใจเลยแต่ว่า เปิดของลองจนได้ครบมันคงไม่มีแล้วทุกคนเนาะ ฮึบ นี่เรามาเปิดประเทศอินโดนะประเทศอวยเลยนะเนี่ยชื่อเราขึ้นรัวๆนะครับข้างบนนะไม่รู้มันขึ้นอะไรสงสัยขึ้น A บวก3 <laughs> แต่มันขึ้น A บวก3ให้เรา เอ้ย A เอ้ยทุกคนไม่มาเลย A ธรรมดา A 1ธรรมดามาชิ้นเดียวเองครับ ยากมากเลยนะ โอ้โห เราน่าจะได้ A ธรรมดามาประมาณ 5-6 ใบแล้วนะทุกคนนะเหลืออีกครึ่งทางนะครับเราสุ่มตรงนี้ให้ได้ A ธรรมดาก่อน เฮ้ย เอา A บวกนะครับโถ A ธรรมดา A ต้องหา A ธรรมดาอย่างเดียวเลยโอ้ อะไรกันครับเนี่ย โอ้เอามาแล้วครับทุกคนเฮ้ยเอาว่า ทุกคนได้เยอะอยู่นะ ทุกคน <laughs> ตอนนี้นะครับเราเก็บได้7ใบแล้วนะครับเราหาอีกแค่3ใบเท่านั้นเราจะปิดอีเวนต์แล้วนะเฮ้ยอวยไปเปล่านะสุ่มต่อมาทุกคนมา เอาเราหาแค่3ใบทุกคนเอาว่า จะปิดน้อยจริงวะเนี่ยฮึบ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 เฮ้ยมันเป็น A บวกนะทุกคนนะ A ธรรมดา A ธรรมดามาหน่อยเว้ย A ธรรมดา ฮึบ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 A ธรรมดาฮึบ เฮ้ย A ธรรมดามาครับทุกคน เหลืออีก2ใบเท่านั้นนะครับเราจะปิดอีเวนต์นะ ฮึบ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  ไปเราเปิดของดองนะครับเผื่อมันออกมา2ใบโอ้ยหวังเยอะซะด้วย <laughs> หวังเยอะซะด้วยนะครับทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูทีหลังนะครับเพราะว่าตอนที่วัดเข้ามาเนี่ยมันยังไม่มีนี่นะ มันยังไม่มีร้านค้าให้ดูนะครับแต่นะตอนนี้เราสุ่มสักพักหนึ่งนะน่าจะมีละ มันเข้ามาเร็วมากนะครับลุ้น A นะลุ้น A A1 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 โอ้มาซะ3เลยมาซะไม่อยากจะลุ้นเลย หนึ่งหน่อยเว้ยหนึ่งหน่อยเว้ยทุกคนตอนนี้เหลือแค่2ใบเองจะปิดแล้ว ตอนนี้เอาไม่ใช่เกินนะเอาไม่เกินนะทุกคนนะ โอเคไม่เกินนะครับแล้วก็ A บวกเราใช้ครบนะเอ้ย A บวกต้องแลกอ๋อใช้ครบเราใช้แค่2นะ A บวกใช้แค่2ครับ A บวก3ใช้แค่2มา สุ่มอีกครับทุกคนตอนนี้เราหมดพันที่7แล้วนะ พันที่7แล้วนะครับหมดใน10,000ก็ถือว่าโอเคมาไหมเนี่ยโอ้โหกดเลยไปก็ไม่มาเด้อ ปึ๊บ ปึ๊บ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  ไม่มานะครับ ปึ๊บ หรือว่าเราต้องเปลี่ยนประเทศแล้วเพราะว่าอันนี้มันออกให้เราเยอะแล้ว ใช่ไหม ไม่ออกนะครับอีกทีนึงเราผมเปลี่ยนประเทศแล้วเพราะว่ามันออกให้เราเยอะแล้วครับประเทศนี้ เยอะมากนะครับโอเคไม่เปลี่ยนไม่ออกครับเปลี่ยนแล้วครับทุกคนเจอกันครับ เมื่อกี้เหมือนเราจะเสีย 1,000 ฟรีๆเลยนะครับทุกคนมาเรามาลุ้นประเทศจีนกันนะครับตอนนี้เราอยู่ประเทศจีนนะ เมื่อกี้เหมือนเราจะเสีย 1,000 ฟรีๆแล้วที่ A บวก A ธรรมดาไม่ออกกันนะครับเราต้องหา A ธรรมดาเยอะๆเลยนะครับอีเวนต์นี้ A 2นะต้องหา A ธรรมดา1เอ้ย1ไป1ไปอู้ทุกคนมันไป2ไป3อย่างเดียวเลยโอเคมาเริ่มประเทศจีนที่ 18,000ครับกับการหาอีกแค่2ใบเท่านั้นนะครับ ไปครับปึ๊บ ปึ๊บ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 ไม่มาครับทุกคนเอาแล้วไงเข้า 8,000 แล้วไง เฮ้ยมาแล้วครับทุกคนเอาว่าเลยแค่ใบเดียวนะ ใบเดียวไปเปิดฟรีไหมเอาใบเดียวไปเปิดฟรีมา เอาลุ้นใบเดียวมาทุกคนมาขอลุ้นใบเดียวหน่อย ใบเดียวนะครับทุกคนแค่ใบเดียวนะ เราจะได้50ใบนะครับทั้งหมดเราก็จะได้ S 5ใบนะ ปิดเร็วนะไอ้วัดมันงานเร็วนะทุกคนเสียไปหลายอยู่ ฮึบเอ้ย ทีเดียว ทีเดียวนั้นปึ๊บ โอ้โห ตามสเต็ป โอเคมามันยังไม่ให้เราปิดเราก็จะสู้ต่อนะครับตอนนี้เราอยู่พันที่8นะ ปึ๊บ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  มาแล้วครับทุกคนปิดอีเวนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ถึง 8,000 ป่ะ เราเริ่มที่ 26,000 6,000 นะครับเราเริ่มที่ 26,000 นะวัดขึ้นให้ดูนะว่าปิดไปเท่าไหร่นะครับ โอ้โหน่าจะปิดง่ายอยู่เด้แต่สำหรับคนอื่นแบบไม่แน่ใจนะโอเคมานี่ครับ เราได้อย่างนี้นะครับเรากดแลกเลย แลกนี่ครับมีให้แลกอันเดียวเหรอครับเว้นการ์ดไม่ค่อยมีอะไรยากนะไม่ค่อยมีอะไรให้เราดูมาก ไม่ใช่แลกเกินมาใบหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยมันต้องใช้5ใบเนาะโอเคต้องใช้5ใบนะครับแลก5ใบ นี่ครับเราได้ยุนลังมาแล้ว เราต้องแยก เราต้องแลกยุนลังปกติก่อนนะครับ มา แลกยุนลังปกตินะครับเรียบร้อยปิดมาแล้วครับแล้วไอ้เนี่ย ที่จะทำให้มันเป็นยุนลังตำนานนะทุกคนมันทำยังไงอ่ะ มันอยู่ตรงไหนอ่ะทุกคนยุนลังตำนานอ่ะ ตอนนี้เราปิดอีเวนต์แล้วนะครับแต่ว่ายุนลังตำนานอยู่ไหน แป๊บหนึ่ง อยู่ไหนทุกคน ผมขอไปประเทศไทยก่อนนะครับเพื่ออ่านนะ
A few moments later.
ทุกคนครับตอนนี้เรามาประเทศไทยแล้วอ่ะแต่ว่าวัดก็ยังหาไม่เจออ่ะตอนนี้ คือเราได้ยุนรังแล้วนะเนี่ยเราได้ยุนรังแล้วนะครับแต่ว่าเราจะอัปเกรดเป็นตำนานนะเฮ้ยหรือว่ามันต้องเติมทุกคนเนี่ยวัดอ่าน skill ให้ฟังก่อนละกัน เอาเป็นว่าวัดอ่าน skill ให้ฟังก่อนนะครับ เดี๋ยวอ่านเป็นตำนานเลยแล้วกันนะเพราะว่าเราน่าจะปิดตำนานมาเลย ถ้ามันโหดนะครับ เมื่อตก landmark ของตัวเองโอกาส 80% ใช้เอฟเฟกต์หมอบในพื้นที่คล้ายๆกับ Dark Cathy ที่ทุกคนรู้จักนะครับ เอฟเฟกต์พื้นที่นะครับเอฟเฟกต์พื้นที่ที่หมายถึงการเปลี่ยนพื้นที่สถานะพิเศษ ไม่ถือว่าเป็นสิ่ง ติดตั้งและเมื่อใช้เอฟเฟกต์พื้นที่สิ่งติดตั้งหรือวัตถุดิบของฝ่ายตรงข้ามที่อยู่บนพื้นที่ดังกล่าวคือจะนำออกคือเมื่อเราทำ skill นี้ออกครับพวกหลุมดำหรือว่าไม่ว่าจะเป็นป้ายก่อสร้างของ Dark Seed หรือว่าอะไรก็ได้ที่มันมีคำว่าติดตั้งจะโดนกระดันกระทุยกระโดนกระเด็นออกไปนะครับคือผลักออกไปเลย แม้ว่าตัวละครจะใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ จะมีความสามารถ ที่จะสถานะไม่สามารถใช้ skill ได้ก็ตามแต่เอฟเฟกต์ก็สามารถแสดงผลได้นะครับเอฟเฟกต์พื้นที่มีผลในพื้นที่เดียวและเอฟเฟกต์พื้นที่ล่าสุดอ๋อเอฟเฟกต์มีพื้นที่เดียวนะครับ หมอกนะครับพื้นที่ของหมอก จะ แสดง2ช่องที่ติดอยู่หน้าหลังนะครับก็เหมือน Dark แค่ที่เลยแค่2ช่องนะครับขยาย2ช่องหน้าหลังนะครับถึงพื้นที่หัวมุมนะครับเฮ้ย ขยายไปถึง2ช่องที่อยู่ติดกัน หน้าและหลังก็ถูกแล้วไงครับเนาะ แล้วก็ สามารถติดตั้งพื้นที่หมอกได้เพียง1อันในแถวคือในแถวหนึ่งได้แค่1ชิ้นนะครับ ผมไม่แน่ใจนะเห็นในรีวิวเขาบอกว่ามี5ช่องนะแต่เดี๋ยวว่าจะไปเล่นให้ดูอีกทีนึงอันนี้นะครับคือในแถวหนึ่งเราจะเลือก skill หมอกได้แค่วางได้แค่ที่เดียวนะครับมี4แถวอย่างเงี้ยแล้วก็วางได้4ที่นะ แต่ไม่ได้แถวเดียวมันจะมีช่องว่างอยู่ให้ฝ่ายตรงข้ามโจมตีเราคืนนะครับ และหากฝ่ายตรงข้ามติดตั้งบนแถวดังกล่าวพื้นที่หมอกของฉันจะหายไป นะครับก็คือติดตั้งในตั้งพื้นที่ของเราอะนะเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่หมอก พื้นที่หมอกจะถูกขยายออก และจะหายไปและฝ่ายตรงข้ามจะถูกเคลื่อนย้ายไปยังจุดศูนย์กลางของหมอกนะครับก็คือแบบถ้าตกหมอกแล้วฝ่ายตรงข้ามไม่มีเกาะนะครับก็จะโดนไอ้นี่มาวาร์ปมานะครับโดนดึงมาเลย เมื่อถึงพื้นที่หมอกพร้อมกับชาร์จโล่คุณสามารถป้องกันการเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่หมอกได้ถ้ามีโล่จะกันได้ครับ แต่ถ้าไม่มีก็โดนอย่างเดียวนะต่อให้มีหมวกก็โดนนะครับไม่มีโล่ก็โดนดึงมานะครับ เมื่อเปลี่ยนความเป็นเจ้าของพื้นที่หมอกขายทาสีหรือล้มละลาย พื้นที่หมอกจะหายไปนะครับโอเค พื้นที่หมอกจะหายไปเมื่อเราขายทาสีหรือเราโดนทาสีหรือเราล้มละลายนะครับพื้นที่หมอกข้างๆจะหายไปด้วย นะครับแล้วก็เมื่อตกแลนด์มาร์คของตัวเองโอกาส 75% ใช้เอฟเฟกต์เลือดไหลนะครับเอฟเฟกต์เลือดไหลก็คือ เอฟเฟกต์ผลกระทบ หลังจากขโมย marble 30% เมื่อเริ่มต้น turn ของฝ่ายตรงข้าม และที่ได้รับเอฟเฟกต์ถูกขโมย marble เพิ่มจำนวน turn ที่เหลือจะลดลงจากการขโมย marble เมื่อเริ่ม turn ของฝ่ายตรงข้ามและ อัตราการขโมยจะเพิ่มขึ้น 10% ทุก turn ก็แบบเป็น skill ขโมยเงินนะครับ skill จากเลือดไหลนะเอฟเฟกต์เลือดไหลอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันช่วยให้ทำลายโล่ได้ด้วยหรือเปล่านะ ถ้าช่วยก็คือดีเลยนะครับเราสามารถทำลายโล่ใส่ศัตรูได้ถึง2ทีเลยนะทั้งเอฟเฟกต์หมอกทั้งอันนี้นะครับ ภายในแถว2 turn นะนี่ แล้วก็ skill ที่2นะครับใน turn ของฉันเมื่อตก landmark ของตัวเองโอกาส 65% สร้าง landmark ทันทีหรือเคลื่อนย้ายนะครับ เฮ้ยเมื่อตก landmark ของตัวเองโอกาส 65% สร้าง landmark ทันที เมื่อตก landmark ของตัวเองเอ้า มันก็ต้องสร้าง landmark ของมันอยู่มันก็มี landmark อยู่แล้วมันจะสร้างทันทีทำไมทุกคนเพื่อ มันเขียนผิดหรือมันผมอ่านถูกนะ <laughs> มันบอกว่าหรือเคลื่อนย้ายโอเคถ้าเคลื่อนย้ายเข้าใจแต่ไอ้ถ้าสร้าง landmark ทันทีคือมึงให้ตก landmark แล้วจะให้สร้างทำไมวะ งง เมื่อตก landmark ของฉันโอกาส 65% เรียกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวอุ้ยมา combo จริงๆนะครับถ้ามันเลือกภายในแถวอย่างเงี้ยมา combo กับดาวกระจายจริงๆนะครับเพราะว่าดาวกระจายมันมาแล้วก็ warp ไปได้เลยถึงเราจะไม่มีเรียกในแถวแต่มันมี skill เรียกในตัวนะครับเฮ้ย combo กันจริงนะทุกคนนะแต่ว่าไม่ได้เติมไว้อะโทษที <laughs> ก็ไม่เป็นไรยังไงเราก็มีเฮ้ยแล้วมันยังไม่มาอีกอะ โอเค ยังไงเดี๋ยว ยังไงอะไม่มันหายังไงอะทุกคนแป๊บหนึ่งนะมันหายังไงก่อน ยุนลัง นะครับเอฟเฟกต์โอเคตำนานยุนลัง skill ที่1รู้แล้วตำนานยุนลังอะแต่ว่า รู้แล้ว skill รู้แล้วแต่ว่าการหาตัวไอ้ตำนานยุนลังมันหายังไงวะ ตำนานยุนลัง มันไม่ได้บอกนะทุกคนนะอะไรอ่ะ ที่รับแพ็กเกจ ยุนลัง S บวกรายละเอียด เฮ้ยมันหายังไงอ่ะทุกคน เอาเป็นว่า ติดตามคลิปผมแล้วผมจะมารีวิวนะครับแล้วผมจะมาคอมเมนต์และอีเวนต์หน้าก็ไม่ใช่อีเวนต์หน้าคลิปหน้าก็คงจะเป็นคลิปรีวิวยุนลังพร้อมกับจี้ดาวกระจายเลยนะครับเป็นจี้ยาจกนะ <laughs> แล้วก็นี่ครับเมื่อ login นะครับอันนี้เป็นกิจกรรมรับจี้ทดลองฟรีนะ2นะครับวันที่2เดือนนี้แหละครับวันที่2ถึงวันที่4นะครับเวลา เที่ยงคืนถึง5 ทุ่มก็คือแบบทั้งวันนะง่ายๆคือทั้งวันเลยครับเข้าตอนไหนก็ได้นะครับก็คือจะได้ไปเช่าเล่น3อันเลยนะฟรีนะไอโดมวิตอรี่น่าไปเอาไปกันนะครับส่วนไอเจเพโลก็เล่นได้สบายๆอุปกรณ์เขียนแบบ teleport อาจจะไม่ค่อยติดดีนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ซูเปอร์นะ แล้วก็นี่ครับกิจกรรมไพ่ไม่ใช่ไพ่กิจกรรม login พิเศษรวมพัดของยุนลังนะครับ ก็คือเราได้รับนะครับสะสมมานะครับแล้วก็มาแลกตรงนี้ได้500เพชรเลยนะ แจกเพชรกันอีกแล้วนะแค่เป็นเจ้าของนะครับทุกคนอย่าเพิ่งไปแลกก่อนนะ เรามาเป็นเจ้าของแล้วก็กดรับได้เลยนะครับ โอเค แล้วอันนี้เป็นกิจกรรมใช้อีเวนต์รับเงินคือใช้อีเวนต์รับคืนใช้เพชรรับหินเพชรไปเลยโอ้โหใช้เพชรได้หินเพชรอะทุกคนหนูมันน่าดีใจปะ เนี่ยใช้ 1,000 เพชรได้รับ500เพชรได้100หิน500หินเพชรโอ้โหโคตรดีสูงสุด3ครั้งต่อวันสูงสุด 1,500 ต่อวันนะครับโอ้โหสูงสุด 1,500 คือผมจัดไปแล้วอะคนเดียวเลยอะทุกคนเหมาเลยอะ <laughs> แล้วมันบอก3วันต่อ3ครั้งต่อวันคือเราสามารถมาสุ่มอย่างนี้เรื่อยๆนะครับทุกคนถ้าใครอยากเก็บหินเพชรทีละ500มาสุ่ม3ครั้ง3ครั้ง3ครั้งไว้ทุกวันได้นะ วันแนะนำนะครับช่องทางนะครับ แล้วก็นี่ครับกิจกรรมนะคือเราเล่น Victory เล่นจบ Land เล่นจบ triple เล่นจบเกาะนะครับก็มารับไอ้กล่องฟรีนี้ได้เลยนะ กิจกรรมนะครับมีถึงวันที่6นะครับมีด้วยกันถึง6วันเนาะเรียกว่า6วันแล้วกันเพราะว่าวันที่1ถึงวันที่6นะครับโอเค ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวยุนลังนะครับพร้อมกับจี้ดาวกระจายกันนะก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่อง wat Gamer ด้วยนะครับ watGamer จะมาทำคลิปดีๆคลิปใหม่ๆให้ทุกคนได้ดูตลอดเลยนะขอบคุณที่เข้ามารับชมและเข้ามาลุ้นสุ่มกันนะครับทุกคน ส่วนถ้าใครดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe อย่าลืมกด ดิ้งๆกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับทุกคนสวัสดีครับ